สวัสดีค่ะ คุณหญิงสอนหญิงให้รวยนะคะ วันนี้จะมาบอกนะคะ เทคนิคการเลือกสินค้ามาขายของออนไลน์ค่ะ หลายๆคนอยากจะขายของออนไลน์ถามมาเยอะมากว่าต้องเลือกสินค้าแบบไหน จึงจะประสบความสำเร็จ 200 ล้านในระยะเวลา 2-3 ปีเหมือนครูเองค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ครูหญิงอยากให้ทุกคนเลือกสินค้าที่มีประโยชน์ ประโยชน์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ทุกวันและจะได้หมดเร็วๆ และสินค้านั้นนะคะเขาก็ต้องใช้ได้ทั้งครอบครัวด้วย 2 ค่ะ เป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มประหยัดนะไม่แพงจนเกินไปนะคะ และก็คุณภาพเนี้ยสมราคา 3 ค่ะ เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่ปลอดภัย มีมาตรฐานการผลิตโรงงานการผลิตมีอย.ไทย มี FDA อเมริกาได้ยิ่งดีค่ะ และก็ต้องมีฮาลาลด้วยค่ะ 4 ค่ะ ต้องเป็นสินค้าที่สร้างความประทับใจลูกค้านะคะ ลูกค้าใช้แล้วอยากจะบอกต่อ ลูกค้าใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำลูกค้าใช้แล้วกลับมาขอบคุณ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จับต้องได้ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายต้องเป็นสินค้าที่นะคะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใช้แล้วเห็นผลจริง ลูกค้าได้รับการเปลี่ยนแปลงตามคำโฆษณา และก็ตามสารสกัดที่เราคัดสรรมานะคะใส่สินค้าชิ้นนั้นนะคะ บอกได้เลยว่าถ้ามี 5 ปอครบแบบนี้นะ ขายยังไงก็รวย คนไทยชอบสินค้าแบบนี้ คนออนไลน์ชอบสินค้าแบบนี้ ครูหนิงรวยเพราะลูกค้าติดธุรกิจจึงโต ลูกค้าไม่ไปไหนซื้อซ้ำจนกลายเป็นซื้อยกลัง และกลายเป็นคนที่รับเราไปขายต่อ อย่างเนี้ยรวยแน่นอน ทำแบบเนี้ยได้100 ล้านชัวร์